ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ที่ใช้ความอดทนอดกลั้นสูงกับสถานการณ์ในแต่ละวันที่เกิดขึ้น จากข่าวสารทัพภาค 2 แจ้งภาพทหารเขมรลุกล้ำเนิน 475 ช่องบก เป็นภาพจริงขุดคูเรตเตรียมสร้างฐานที่มั่นแต่ทหารไทยกองกำลังสุรนารีบุกเจรจาจี้ให้ถอนกำลังออกไปแล้ว นัดลาดตระเวนร่วมกันแต่พบยังมีบางจุดที่ยังไม่ถอยทำแนวช่องบกตึงเครียดทหารเขมรยังยึดพื้นที่ล้ำอธิปไตยไทยทหารแจ้งชาวบ้านงดเที่ยวช่องบกตลาดช่องอานม้าจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ รายงานข่าวจากกองทัพภาค 2 กรณีทหารเขมรลุกล้ำพื้นที่เนิน 745 ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนั้นว่าเป็นภาพจริงทหารกองกำลังสุรนารีพบว่าทหารเขมรแอบขึ้นมาสร้างฐานที่มั่นขุดคูเรตสนามเพาะเตรียมตั้งฐานพร้อมเสริมกำลังเกือบ100 นายอาวุธครบมือเตรียมรับมือทหารไทยแต่ทหารไทยตรวจพบและได้เจรจาให้ถอนกำลังออกไปเพราะเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายต้องไม่มีกำลังของฝ่ายใดเข้ามาวางกำลังทีแรกทหารเขมรก็จะไม่ยอมถอยแต่พอทหารไทยขึงขังและแสดงออกถึงเตรียมพร้อมที่จะใช้กำลังทหารเข้าผลักดันทหารเขมรจึงยอมถอยออกไปและได้พยายามกลบหลุมที่ขุดเอาไว้โดยตกลงกันว่าให้มีการลาดตระเวนและนัดพบกันทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆเดือนแต่อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ายังมีพื้นที่ในช่องบกและจุดอื่นๆทหารเขมรล้ำอธิปไตยไทยเราเข้ามากว่า100 เมตรที่ทหารไทยเจรจามาหลายครั้งให้ถอยออกไปแต่ทหารเขมรก็ยังไม่ยอมถอยทหารไทยก็ยังคงกดดันอยู่ขณะที่ฝ่ายความมั่นคงได้แจ้งข่าวไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเกิดความตึงเครียดเนื่องจากทหารกัมพูชานำกำลังเข้ามาละเมิด MOU 43 ทหารไทยจึงมีความจำเป็นเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าตรวจในพื้นที่ช่องบกและอาจจะนำไปสู่การใช้กำลังการทหารได้เพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนจึงขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายในตลาดช่องอานม้าชะลอการเตรียมสินค้าเข้ามาขายที่ตลาด ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยงดการขึ้นมาท่องเที่ยวในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์ในพื้นที่ของช่องบกและช่องอานม้าจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ เห็นไหมครับเรามุ่งเจรจากับทหารเขมรก็ดูเหมือนว่าทหารเขมรเองก็ได้ใจมาโดยตลอดคิดว่าไทยเราไม่กล้าทำอะไรทหารเขมรจึงได้คืบเอาศอกขยับประชิดชายแดนมาเรื่อยๆจ้องลุกล้ำอธิปไตยไทยเราอยู่เป็นเนืองๆเพราะคงคิดว่าไทยเราคงทำได้แค่เจรจาถึงเวลาได้หรือยังครับที่ไทยเราจะปฏิบัติการโต้ตอบเชิงรุกบ้างแบบไม่เกรงใจทหารเขมรในเมื่อทหารเขมรเองก็ไม่ได้เกรงใจหรือยำเกรงเราเลยมีแต่พี่ๆทหารไทยเราที่คอยประนีประนอมมาโดยตลอดแต่สิ่งเหล่านี้กลับทำให้เขมรได้ใจพยายามลุกคืบตามแนวชายแดนมาโดยตลอดทั้งมีออกสื่อและไม่ได้ออกสื่อเราก็รู้สึกเอือมระอากับพฤติกรรมของทหารเขมรเต็มทนก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนแบบอดทนอดกลั้นและไม่ยอมให้เขมรลุกล้ำอธิปไตยแม้ข่าวจะนำเสนอว่าทหารเขมรลุกคืบมาแดนไทยเป็น100 เมตรแต่ก็เชื่อว่าทหารไทยเราทุกนายจะไม่ยอมเป็นอันขาด เรามาดูสมรรถนะรถถังไทยเราม้าเหล็กตัวตึง M60A3 กับรถถังเขมรพระเอกตลอดภพที่เขมรคิดว่าเอาม้าเหล็กไทยเราอยู่ งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไปมาเทียบสมรรถนะกันนะครับ รถถัง M60A3 ของกองทัพบกไทยเรารุ่นที่ได้รับการอัปเกรด ระบบควบคุมการยิงใหม่ที่ทันสมัย เป็นระบบเดียวกันกับระบบควบคุมการยิงของรถถังหลักเมื่อคำว่า MK4 สามารถข้ามน้ำได้ลึกถึง 48 นิ้วโดยไม่ต้องเตรียมการและลึกได้ถึง 90 นิ้วโดยใช้ชุดลุยข้าม ตัวถัง M60A3 ป้อมปืนทรงกระสุนปืนหล่อขึ้นในขณะที่ตัวเรือหล่อและเชื่อมเข้าด้วยกัน ลูกเรือจะได้รับระบบป้องกันสงครามนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี และระบบดับเพลิงด้วยก๊าซฮาลอน เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยอากาศ 12 สูบ ให้กำลัง 750 แรงม้าที่ความเร็วรอบ 2,400 รอบต่อนาที ถังน้ำมัน M60A3 ทำความเร็วสูงสุดในการขับขี่แบบ Cross Country ได้ 10-12 ไมล์ต่อชั่วโมง และความเร็วสูงสุด 30 ไมล์ต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 312 ไมล์ยานยนต์สามารถเคลื่อนขึ้นลงบนบันไดได้สูงถึง 36 นิ้ว ความชันสูงสุด 60% และความชันด้านข้างสูง 30% การควบคุมการยิงของรถถัง M60A3 รถถังติดตั้งระบบควบคุมการยิงรวมถึงเครื่องวัดระยะเลเซอร์ ANWG2 ที่ปลอดภัยต่อสายตาและระบบคอมพิวเตอร์วัดระยะกระสุน M21 ศูนย์เล็งของพลปืนถูกปรับด้วยเครื่องวัดระยะเลเซอร์ คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิง M21 ของรถถังจะตรวจจับประเภทของกระสุนที่ถูกเลือกไว้ พลปืนจะให้ข้อมูลอินพุตเกี่ยวกับอุณหภูมิและแรงดันอากาศ ข้อมูลอินพุตอื่นๆ จะดาวน์โหลดจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เช่น ระบบเป้าหมายจากเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และอัตราติดตามความลาดเอียง และแรงเฉื่อยจากหน่วยรักษาเสถียรภาพของปืน ซึ่งช่วยให้สามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่ไหวได้อย่างแม่นยำในขณะที่รถถังกำลังเคลื่อนที่ห้องเครื่องอยู่บริเวณท้ายตัวรถและแยกจากห้องต่อสู้ด้วยผนังกั้นไฟ ตะแกรงไอเสียเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 2 อันอยู่บริเวณท้ายตัวรถ M60A3 สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะเดินทางสูงสุด 500 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือน torsion bar ของ M60A3 ด้วยล้อถนน 6 ล้อที่มีล้อยางคู่ โดยล้อหน้าและล้อเฟืองขับอยู่ด้านหลังและถูกกลิ้งส่งกำลัง 3 ล้อ มีล้อถนนที่ 1 2 และ 6 มีโช้คอัพไฮดรอลิกสามารถลุยได้ลึก 1,219 เมตร โดยไม่ต้องเตรียมการ และหากเตรียมการก็ต้องสามารถลุยได้ลึกถึง 2,438 เมตร การออกแบบและการป้องกันตัวถังของ M60A3 ทำด้วยเหล็กกล้าหล่อและแผ่นพื้นหล่อเชื่อมเข้าด้วยกันแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ ส่วนคนขับอยู่ด้านหน้า ส่วนต่อสู้อยู่ตรงกลาง และส่วนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังอยู่ด้านหลัง คนขับนั่งอยู่ด้านหน้าของรถและมีฝาปิดแบบชิ้นเดียวที่เปิดไปทางขวา ป้อมปืนอยู่ตรงกลางตัวถัง โดยพลบรรจุอยู่ด้านซ้าย ส่วนผู้บัญชาการและพลปืนอยู่ด้านขวา มีตะกร้าเก็บของภายนอกอยู่ด้านหลังป้อมปืน อาวุธหลักของรถถัง M60A3 ประกอบไปด้วยปืนไรเฟิลรถถัง M68 ขนาด 105 มิลลิเมตร พร้อมตัวระบายลำกล้อง รถถังสามารถบรรจุกระสุนได้ทั้งสิ้น 63 นัด โดย 26 นัดเก็บไว้ในส่วนหน้าของตัวถังทางด้านซ้ายและด้านขวาของตำแหน่งคนขับ 13 นัดเก็บไว้ที่ป้อมปืนเพื่อให้พร้อมใช้งาน 21 นัดในป้อมปืนและอีก 3 นัดอยู่ใต้ปืน M60A3 สามารถยิงกระสุนได้เต็มระยะ ปืนกลหนัก M85 ขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอก ติดตั้งอยู่ในโดรมของผู้บังคับบัญชา โดยปรับมุมยิงได้มากกว่า 60 องศา และปรับมุมกดได้ต่ำกว่า 15 องศา ปืนกลแบบแกนร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร ติดตั้งอยู่ทางด้านซ้ายของอาวุธหลัก อุปกรณ์มาตรฐานของ M60A3 ได้แก่ระบบป้องกัน NBC ศูนย์เล็งปืนความร้อน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ คอมพิวเตอร์ Solid State อุปกรณ์มองเห็นกลางคืนแบบพาสซีฟตามด้วยศูนย์เล็งความร้อนและระบบดับเพลิงฮาลอนอัตโนมัติ ด้านหน้าของตัวถังรถสามารถติดตั้งระบบกวาดล้างทุ่นระเบิด ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องไถทุ่นระเบิดของวิศวกร รถถัง M60A3 อาวุธปืนขนาด 105 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอก และปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร 1 กระบอก ประเทศผู้ใช้งานออสเตรเลีย บาห์เรน บอสเนีย บราซิล อียิปต์ กรีซ อิหร่าน อิสราเอล จอร์แดน โมร็อกโก โอมาน โปรตุเกส ซาอุดิอาระเบีย สเปน ซูดาน ไต้หวัน ตูนิเซีย ไทย ตุรกี และเยเมน เรามาดูพระเอกตลอดชีพของเขมรกันนะกับ T55 T55 เป็นรถถังหลักของเขมรที่สร้างโดยโซเวียต รุ่นล่าสุดติดตั้งปืนกล DSHKM ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งของพลบรรจุกระสุน เพื่อใช้ในการต่อต้านโจมตีของเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบิน กระสุนสำรองของปืนใหญ่หลักได้รับการเพิ่มเป็น 43 นัด รวมถึงกระสุนระเบิดแรงสูง 22 นัด กระสุนเจาะเกราะ 15 นัด และกระสุนเจาะรูปทรง 6 นัด การออกแบบและการป้องกันตัวเหล็กเชื่อมทั้งหมดของรถถัง T55 แบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักได้แก่ส่วนคนขับอยู่ด้านหน้า ส่วนต่อสู้อยู่ตรงกลาง และส่วนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังอยู่ด้านหลัง ตัวถังและป้อมปืนช่วยป้องกันลูกเรือจากการยิงอาวุธขนาดเล็กและสะเก็ดกระสุน ส่วนคนขับนั่งอยู่ด้านหน้ารถถังทางด้านซ้าย และมีฝาปิดแบบชิ้นเดียวที่หมุนไปทางด้านซ้าย T55 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V55 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งให้กำลัง 580 แรงม้า นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดชุดเครื่องยนต์หลักอีกด้วยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง โดยระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบลมเป็นระบบหลัก และระบบสตาร์ทไฟฟ้าเป็นระบบสำรอง ระบบการสะเทือนแบบ torsion bar ที่ด้านใดด้านหนึ่งประกอบไปด้วยล้อถนนแบบล้อยางเดี่ยว 5 ล้อ โดยมีช่องว่างที่ชัดเจนระหว่างล้อถนนล้อแรก และล้อถนนล้อที่ 2 เฟืองขับอยู่ด้านหลังและล้อส่งกำลังอยู่ด้านหน้า ไม่มีลูกกลิ้งคืนราง ส่วนชุดล้อถนนล้อแรกและล้อที่ 5 มีโช้คอัพไฮดรอลิก เพื่อขยายระยะทางการทำงานของรถถังจาก 500 เป็น 650 กิโลเมตร จึงสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงแบบดัมป์2ถังที่ด้านหลังของตัวถังได้ T55 สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในทางวิบาก สามารถลุยน้ำลึกได้สูงสุด 1.4 เมตร โดยไม่ต้องเตรียมการ และลุยน้ำลึกได้ถึง 5 เมตร ด้วยชุดอุปกรณ์ลุยน้ำลึก ซึ่งประกอบไปด้วยท่อหายใจที่ติดตั้งไว้เหนือฝาปิด ท่อหายใจเหล่านี้ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 15-30 นาที อุปกรณ์มาตรฐานของ T55 ได้แก่ ระบบควบคุมการยิงและตัวปรับเสถียรภาพอาวุธ STP-2 กล้องเล็งกลางวัน กล้องเล็งกลางคืน อุปกรณ์วิทยุ อุปกรณ์ดับเพลิง และระบบป้องกัน NBC นอกจากนี้ T55 ยังติดตั้งไฟค้นหาอินฟราเรดที่มีระยะ 400 เมตร ซึ่งติดตั้งไว้ที่ส่วนหน้าของโดมของผู้บังคับบัญชา และไฟค้นหาอินฟราเรดอีกอันหนึ่งทางด้านขวาของอาวุธหลักซึ่งมีระยะ 800 ถึง 1,000 เมตร อาวุธปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร 1 กระบอก ปืนกล SGMT ขนาด 7.62 มิลลิเมตร 2 กระบอก และปืนกล DSHKM ขนาด 12.7 มิลลิเมตร 1 กระบอกสำหรับการป้องกันตนเอง การป้องกันอาวุธปืนขนาดเล็กและสะเก็ดกระสุนความหนาสูงสุด 100 มิลลิเมตรที่ด้านหน้าและ 80 มิลลิเมตรสำหรับตัวถัง ประเทศผู้ใช้งานมีมากกว่า 70 ประเทศทั่วโลกที่ใช้กัน T55 หนักอยู่ที่ 36.6 ตัน ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความยาว 9.0 เมตร หัวปืนยาว 6.2 เมตร ความกว้างของตัวรถ 3.64 เมตร ความสูง 2.35 เมตร นี่ก็เป็นสมรรถนะรถถังไทยเราและรถถังของเขมรที่มีประจำการและใช้งานอยู่จนทุกวันนี้